เทื่อแรกเลยเอาแนมแนมเลยล่ะ
วันนี้มีพี่น้องประชาชน
บ่เคยเห็น
ได้ลงตรีริกธาตุ
บ่เคยเห็นครูบาฝรั่ง
และพระอรหันตธาตุ
ครูบาฝรั่งบ่
ของพระสารี
อัฐิ หรือกะโหลกของพระพุทธเจ้าเนาะทุกคน
ให้เหมือนการเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระบรมสารีริกธาตุจึงเป็นสิ่ง
ครั้งแรกเลยก็บ่คิดว่า
ค่า
ฝันว่าสิได้มากราบไหว้เป็นบุญบารมีเหลือเกินทุกคนที่ได้มา
ยิ่งกว่าบูชนียวัตถุอื่นใดในโลก
สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีเด้
สบายดีค่ะ
อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องการแต่กับพี่กิกน้องสาววาดินพี่น้อง มื้อนี้ตื่นเต้นแฮง <laughs> บอกจะบ่อยากเกิดก็ได้เห็นแบบแต่งชุดนี่หลายคนอาจสิรู้เนาะว่าพวกเฮาสิพากันไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเนาะมีข่าวดีของประเทศไทยเนาะก็คือ มี
พระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ไหม แบบว่าที่สำคัญที่สุดในของแบบว่าศาสนาพุทธชาวพุทธคือเฮาเนาะแบบขาดบ่ได้เนาะถ้าใครอยู่ไกลขนาดคนอยู่ไกลเขาก็ยังมาพี่น้อง
ชาวพุทธ
ก็คือเฮาสิมากราบไหว้เนาะ
เพื่อเป็นสิริมงคล
ใช่คนหลายคนก็คอมเมนต์บอกน้องรัฐอัน เพิ่นมาอุบลได้ไปในเด้อค่ะบ่ไปนี่ก็ถือว่าพลาดได้พี่น้อง เขาก็ตื่นเต้นเนาะแบบกระเบื้องข่าวทั้งคืนเลยที่อันเขาไปกรุงเทพเนาะแล้วก็เชียงใหม่
ที่ เชียงใหม่แล้วก็มาอุบล
แล้วก็มาอุบลแล้วเขาสิไปสิ
มื้อนี้มื้อแรก
จังหวัดเนี้ย
วันนี้มาอุบลวันแรกที่เขาให้ประชาชนเข้าสักการะใช่
มื้อแรก ให้ ไปกราบไหว้ขอพรเนาะเขาสิมาแค่4จังหวัดของประเทศไทยเนาะ
ใช่ เราออกจากอุบลแล้วก็ไปกระบี่
แต่ตอน
เป็นหนองสุขา
นี้ตื่นเต้นมากเลยทุกคน
อยากรู้ว่าเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าประชาชนมาหลายหลาย
ไป เรา ต้องเข้าไปเบิ่ง เนาะขนาดอยู่หน้าบ้านยังซ้ำนี่
ตอนนี้ก็ ประมาณ6 โมงแลง
โอ้6 โมงแลงเขาสิ ยังไม่
ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแลง
เขาสิให้กราบไหว้แค่3 วันเท่านั้นเองเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยู่ไกลก็ อยากมากราบไหว้ก็คือเริ่มวันที่10หาวันที่13เนาะ
13ของจังหวัดอุบล
แม่นไปเข้าบอกได้ก็เดี๋ยว สิเข้าไปบ่ได้คนหลายพี่น้องไปฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิเข้าไปเบิ่งเปิดคลิปยาวเลยครับ บอกว่าคนเยอะมาก
คือบ่ปากบ่เว้าสั่งถามเฮา
วันนี้เข้ามาสามคนเด้อสามไอ้น้องคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีครับผาหมูวนคนสีเกตครับผม
ใส่แดง
ทักทายเนาะ ทักทายนิดน้อยนึงครับทุกคนเนาะตอนนี้ก็ได้พา น้องรัฐมาวัด มหา อหย่างนะเพื่อนวัดมหา นาราม
วัดมหาวนา
หรือว่าวัดป่าใหญ่เนาะทุกคนเนาะอยู่จังหวัดอุบลราชธานี
ปกติวัดป่าใหญ่เฮานี่ก็คนเขามาสักการะหลายอยู่แล้ว ทีเนี้ย มีพระบรมสารีริกธาตุมาประจำที่นี่ก็เลยทำให้แบบคนยิ่งเยอะกว่าเดิม
ที่เดินก่อน <laughs> ดูยาก ใช่ไหม
คือไปนำผักไปนำ
อ๋อ
บอกไปนำอย่าง
อันนี้ก็คือเขาตรวจสุขภาพใช่ไหม อุ๊ย อันนี้ก็คือยาลมนะทุกคนนี่ เขาแบบว่าบริการดีมากใช่ไหมมันคือยาลมใช่ไหม
ใช่เอาไว้ดมกัน
เออเพราะว่า
คนเยอะมาก
เออคนเยอะมาครั้งนี้เป็นวัดมหาวนารามทุกคน
วัดอาราม
พี่สิถ่ายให้บ่ได้มันคนมันหลาย
ใช่ไหม
มันหันบ่ได้เออถ่ายให้เขาเห็นบรรยากาศ
นี่ทุกคนก็คือบรรยากาศ ที่ คนเยอะมาก
เราต้องไปเอาดอกไม้ก่อน
ใช่ไหม
ใช่ดอกไม้แจกฟรี
อ๋อ นี่เขาจะมีดอกไม้ให้แจกฟรีเลยโอ้คนเยอะแฮงพี่น้องว้าที่ทุก
คนเยอะมาก
เยอะจริงๆเลย อันนี้ก็คือดอกไม้แจกฟรี เขาจะมีให้บริการเลยทุกคน
ในวันพรุ่งนี้ในเวลาช่วงเช้าในเวลา7 นาฬิกา
ใช่ไหม
ประมาณนะครับจะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน73รูปนะครับนี้ก็จะขอเรียนเชิญชวน
มัน
ทุกท่านนะครับ
คือแบบว่าเข้ามาครั้งแรกเลยนะทุกคน คนก็หลายแห้ง ส่วนหลายก็จะใส่สุดขาวหมดเลย
สักการะพระบรมสารี
นี่อู้อยู่ข้างในใช่ไหมนี่
เวลา7 นาฬิกาจนถึงเวลา 20 นาฬิกา
ไหว้เสร็จแล้วเอาดอกไม้กลับบ้าน
ที่ 10 มีนาคมจนถึงวันที่
ใช่ไหม <laughs> จะเอายาลมมาให้กันไม่ได้นะ
ที่เดินทางมาร่วม
นี่ทุกคน
การเจริญพระพุทธมนต์และขอเมตตา
ถ่ายรูปไหม
ให้เป็นคุณ นะครั ก็
อะไร
ผล
คนเยอะมาก
เรียนของไปทางเหนือเนาะคนหลายตอนนี้ก็ เป็นวันแรกเนาะทุกคนเป็นวันแร่กที่ให้ได้กราบไหว้เนาะ
ใช
ของจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้นี่บ่ได้ไปทุกจังหวัดได้ทุกคนเพิ่นอัญเชิญมาตั้งแต่ทางประเทศอินเดียเนาะแล้วก็อัญเชิญมาประเทศไทย ประเทศไทยก็มีอยู่ประมาณ3จุดมีในกรุงเทพจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็
บริเวณด้านนอก
กระบี่บอกกระบี่ครับผมเป็นจังหวัดกระบี่จุดสุดท้ายแล้วก็เพิ่นก็สิอัญเชิญกลับไปประเทศอินเดียก็ในมาอุบลนี่อยู่โซนทางภาคอีสานเฮาก็บ่แม่นแต่ในจังหวัดเฮาแต่ในประเทศไทยเฮาก็สิว่ามี
กระบี่ กับ ประเทศ
เมียนมากัมพูชาแล้วก็ลาวเนาะ
ใช่ไหม
เพิ่น ก็เพิ่นจัดลำดับเนาะให้มากราบไหว้ได้ทุกคน
เออ
มีฮอดถึงวันไหนนะ
ในอุบลเนาะ
เนาะ
เออเฮาก็อยู่ในอุบลเนาะ
ถือ เป็นเกียรติมากเออ
แม่นแล้วก็ถือว่าเป็น
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเลยนะครับเพราะว่า
บุญบารมีเลยล่ะ
ทุกเทื่อเฮาไปกับเขาคิชฌกูฏไปกับ ไปเมืองอันนั้นรอยพระพุทธบาทเนาะอันนี้เป็นอัฐิของเพิ่นเลย ของพระพุทธเจ้าเนาะทุกคนเนาะ นะเดี๋ยวสิให้น้องรัฐไทยเป็นบรรยากาศให้เมืองนี่แหละครับ
เออ เนาะเดี๋ยวเราจังไปสรุปทีหลังเนาะมันอาจสิบ่ได้ยินเสียงแหน่พี่น้องเพราะว่าอยู่ในนี้คนก็หลายเนาะ
แมน
อ๋อ ขอบคุณค่ะนี่เขามีประวัติใช่ไหม
ประมาณเนาะ
บทสวดอ๋อนี่ทุกคนเราไล่มาเพิ่มอีกแล้วไปเดี๋ยวน้องราสิไทยบรรยากาศให้เบิ่งนำเนาะเดี๋ยวก็จังสิมาสรุป
ไปนำเขา
ตอนถ่ายเนาะทุกคนอะ
ในวันพรุ่งนี้ในเวลา 17 นาฬิกา นะครับ 11 นาฬิกา นะครับเวลา 7 นาฬิกาโดยประมาณ
เพราะว่าคนเริ่มเยอะเรื่อย
ใช่ไหม
ระหว่างนี้ผมขออนุญาตยกเลิกแต่เพียงเท่านี้นะครับขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรตินะครับผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่ภายใน
สถานเห็นอยู่บ่
ค่ะ ก็พุทธศาสนิกชนทุกท่านค่ะที่ได้เดินทางมาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ อย่างใกล้ชิดในวันนี้นะคะ เรียกว่าพี่น้องประชาชน ได้มาอย่างล้นหลาม ฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้นำดอกไม้ธูปเทียนมา อธิษฐานจิตประชาชนชาวอุบล นะคะได้มา สักการะนะคะพระบรมสารีริกธาตุ 2,567 ปี นะคะแล้วออกด้านทิศตะวันออกค่ะ ค่ะพี่น้องประชาชนนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนขอให้ นำไปบูชาที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคล ค่ะพี่น้องประชาชนที่ได้สักการะเสร็จไปเวียนเทียนขวานะคะแล้วก็ออกด้านทิศตะวันออกนะคะจะมีจิตอาสาคอยบริการนะคะขอให้ ได้เวียนเทียนเลยนะคะเวียนเทียนด้านขวามือ ของท่านเลยนะคะแล้ว ค่ะพี่น้องประชาชนที่ได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุจากนั้น 2,567 ปีที่พวกเรา ชาวไทยทั่วประเทศและชาว ลาวนะคะได้มาร่วมสักการะ ค่ะเวียนเทียนแล้วนะคะออกได้เลยนะคะทางทิศตะวันออกค่ะเนื่องจากว่าพื้นที่ปริมณฑลนะคะ มีจำกัดนะตอนนี้มีพี่น้องประชาชน อยู่ด้านนอกอีกจำนวนมากขอให้พี่น้องนะคะสักการะเสร็จก็เวียนเทียนเลยนะคะแล้วก็ออกบนด้านขวามือค่ะขอบพระคุณค่ะ นะคะเวียนรอบเดียวค่ะ เวียนรอบเดียวนะคะแล้วก็ออกเลยนำดอกไม้ธูปเทียน ออกเลยนะคะออกทางทิศตะวันออกนะคะพี่น้องค่ะ นะคะขอบพระคุณค่ะ
ท่านที่จะบันทึกภาพกรุณาเปิดหน้ากล้องรอนะครับ แล้วมาถึงบันทึกแล้วก็เคลื่อนได้เลยครับ กำลังติดป้ายครับ ท่านผู้ว่าสักการะเสร็จแล้วกรุณาเคลื่อนด้วยครับ
ค่ะพี่น้องประชาชนที่ อนุญาตให้ท่านเวียนเทียนรอบเดียวค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากว่า พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะคะได้ มารอเข้าจำนวนมากนะคะก็ขอความร่วมมือนะคะสามารถเวียนเทียนออกได้เลยด้านทิศตะวันออกนะคะ ค่ะมีประตูเดียวค่ะขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็พี่น้องพอเข้ามาจากประตู ทางหน้าวัดนะคะ ด้านหน้าพระวิหารท่านก็ตั้งจิตอธิษฐาน
แม่นเพิ่นแจก
ขอพรได้เลยค่ะ
ยายไปเจอ
แล้วก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องได้ทยอยเข้าส่วนพี่น้องที่เดินทางสักการะเสร็จเวียนเทียนขวานะคะ
มีน้องแก้มผมอยู่ แม่นกันอยู่
รอบเดียวค่ะ อนุญาตให้พี่น้องได้เวียนรอบเดียวแล้วก็ออกทางประตูทางทิศตะวันออก
โอ้สวยมากเลย ท้าวเวสสุวรรณ
นะคะได้มาสักการะนะคะขอให้เวียน
ทุกคน เขามีน้ำดื่มให้ฟรีด้วย
รอบเดียวค่ะ
เขาไม่ให้
แล้วก็ออกทางด้านทิศตะวันออก
บรรยากาศแบบสุดยอดมากทุกคน
เดียวครับ
ได้เลยนะคะเนื่องจากว่า
คนก็นับหลายขึ้น
วันนี้พี่น้องประชาชน
เรื่อยๆเนาะ สิบ่
ได้มาจำนวนมาก
บางโรงนี่บ่มีเด้อบ่มีแผ่วเลยทุกคน
แล้วก็พี่น้องที่อยากนั่งสมาธิสามารถมานั่งที่เก้าอี้รับรองที่อยู่ด้านหน้าพระวิหารได้
คนเยอะมาก เขามีบ่อนนั่งสมาธินำเด้อทุกคนเด้อผู้ใดอยากมาก็สามารถมาได้เด้อ
นะคะ สามารถ มานั่งสมาธิบ้างเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ค่ะ ก็สำหรับที่ถามจิตอาสาชุดเหลืองนะคะได้เลยนะคะก็ดูคณะสงฆ์ด้วยนะคะพี่น้องประชาชนนะคะพระสงฆ์ท่านก็ออกทางเดียวกัน ก็ขอให้ประชาชน
ทุกคนมีโรงทานแจกน้ำด้วยเด้อนี่
นะคะจุดเดียวนะคะ
เป็นของพระสงฆ์
ท่านจะไปชมนิทรรศการก็ ท่านสักการะพระบรมสารีริกธาตุเสร็จ ท่านเวียนขวาหนึ่งรอบจากนั้นไปบอกต่อญาติพี่น้อง
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็เวียนเทียนได้
ได้มาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุองค์จริง
หนึ่งรอบเนาะเขาสิให้เวียนเทียนได้หนึ่งรอบต่อคนเนาะ
อายุ 2,567 ปีจะต้อง
ว้า
มีบริการเนาะครับบริการ
อยู่ภายใต้อุณหภูมิ
น้ำดื่ม
20 องศา
ยอดมาก
นะมี
ฉะนั้นพี่น้องชาวอุบลและชาว
สามอยู่สามมือ มีหลายน้ำมีน้ำส้มน้ำส้ม
สปป.
น้ำส้มก็มีนี่
ลาว ชาวอีสาน 20 จังหวัด
โอ้ยเธอสามารถถึงแล้วเนาะ
ใส่เสียง
นะคะ
นั่นไง
ท่านได้อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ
นั่นไปเอาน้ำส้มเลย
ใกล้พระวิหารนะคะอยู่ตรงประตูมุก
เรามาทำบุญ
ท่านที่อยากถ่ายภาพสามารถถ่ายได้ที่จอ LED นะคะจอ LED ไปแชร์ให้กับ
ประชาชนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆ
เนาะ อันใกล้สิปิดตัวได้นี่แฮงหลายขึ้น
แม่นตอนนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว
หลายเนาะทุกคน
จะทุ่มหนึ่ง
เกือบโมงหนึ่งตอนแรก
อยู่นี่เขาสิปิด2 ทุ่มเนาะ
ใช่ประชาชนก็หลั่งไหลทั้งวันวันนี้วันที่ 10เป็นวันแรกของจังหวัด
วันแรกที่เปิดให้เขามากราบบูชาเนาะ
ที่ประชาชนเข้ามา
เยอะมากพี่น้องน้องรัดอึกอันเดียวก็คือ
เดินมาอีกบ่
มาไหมมา
มีผ้าเย็นบริการอีกเนาะทุกคน แต่ว่าแต่มาตอนค่ำกะ บ่ฮ้อนปานใดเนาะทุกคน
ไม่ร้อน บ่ฮ้อนเนาะ ถามมากลางเว้นนี่ก็สิฮ้อนแดดแดด
นี่เป็นน่าจะเป็นน้ำโซดา
น้อง
ค่ะพี่น้องที่
ครูบาฝรั่ง
มาร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
บ่เคยเห็นครูบาฝรั่ง
และพระอรหันตธาตุ
ผู้บาฝรั่งบ่
ของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนะคะ
ครูบาฝรั่งเป็นแบบเป็นภาพ ที่
มี
ท่านที่
ว่า
ทั้งพระ
ได้นำดอกไม้ธูปเทียน
บวชเหลืองแล้วก็
ท่านเข้าบริเวณปริมณฑลรอบพิธี
น้องรัดเอ้า
ฝรั่งมีทั้ง
ใช่ไหม
รอบพิธีท่านสามารถอธิษฐานขอพร
แบบ ศาสนาพุทธนี่คิดว่าสิมีแต่แบบประเทศไทยเฮา
ตั้งจิตอธิษฐาน สมาธิ ฝึกลมหายใจ
ก็มีต่างประเทศก็นับถือศาสนาพุทธคือกัน
นะคะ จากนั้นท่านสักการะ ด้านหน้าพระวิหารเสร็จ
คิดว่าอันสิเป็นแบบคนไทยคนลาวที่ไปอยู่ต่างประเทศนับถือเนาะนี่พี่น้องใจเบิ่ง
ท่านก็เวียนเทียนรอบเดียวแล้วก็ออกเลย อนุญาตให้เวียนเทียนนะคะรอบเดียวแล้วก็ออกเลยออกทางทิศประตูทางทิศตะวันออกนะคะ
นี่ ฝรั่ง
ค่ะ
น้องเดินไปนู่นก็ได้
แล้ว ท่านอยากจะดูประวัตินิทรรศการของพระบรมสารีริกธาตุ
ดีค่ะ
ท่านสามารถชมได้ที่ทางด้านที่ด้านขวา
ไม่กล้า
นะคะแล้วก็เวียนเทียนรอบเดียวออกด้านทิศตะวันออกนะคะ
เห็นได้คิดเอาเห็นเทื่อแรกก็เอาแนมมันแนมเลยล่ะ
วันนี้มีพี่น้องประชาชน
บ่เคยเห็น
ได้ลงทะเบียน
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เขา
นะคะ เยอะมากๆนะคะ
นำเขามาประเทศไทย
ร่วมแสนแล้วนะคะคาดว่า
เข้ามาเพื่อ
จะประมาณ
ขอให้กับพระเจ้าอยู่หัว
150,000คนไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกา
เอาเบานี่ก็สิอา บ่ได้ยินปานใดเด้ล่ะ
ท่านพี่น้องที่อยากจะนั่งสมาธิ
เพราะว่าเสียงมันกระดังเนาะที่เขาเว้าใส่ไมค์เนาะ
สามารถมานั่งที่เก้าอี้รับรองด้านหน้าพระวิหารได้นะคะ
อธิบายการเข้าชมหรือว่าการ ไปกราบไหว้เนาะก็ว่าให้เป็นระเบียบแต่ว่าเป็นระเบียบนี่คือสิบ่แล้วจักเทื่อดอกทุกคนไป
มานั่งสมาธิได้ แล้วทางจังหวัด ได้เตรียม เสื่อปูไว้ให้กับพี่น้องได้นั่งสมาธิกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเฮาสิ หากินน้ำก่อนนี่แหละแต่ก็จะว่าจังไดก็
พี่น้องได้หลั่งไหลมากันอย่าง
จังเดินทางกลับ
ล้นหลามนะคะ
เฮาก็สิเดินทางกลับจังไปเว้ากันใหม่อยู่บ้านเฮาพี่น้องสิเว้าแบบ
เรียกว่าพระสงฆ์นิกร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บรรยากาศแน่มันเป็นจังไดแน่เนาะทุกคน
ได้มา
ตอนนี้ตื่นเต้นแฮงแบบ
สักการะพระบรมสารีริกธาตุ
รู้สึกว่าแบบคือว่าเป็นบุญแฮงที่ได้มาเนาะ
อย่างใกล้ชิด
เกิดศาสตร์นี้เนาะเกิดศาสตร์นี้ศาสตร์เดียว
ครั้งหนึ่งในชีวิต พวกเราต้องมาสักกา
แม่น
จังไดก็
ระกันนะคะ
ขอให้ได้มาสักการะ
ต้อง
จักเทื่อหนึ่งซะ
ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญ
เป็นคนที่แบบว่า
ในชีวิตของพระสงฆ์นิกรของพระองค์
อยู่ในศาสนาพุทธแท้ๆก็ยัง บ่ได้มานี่
นะคะ
พระสงฆ์นี่ก็ต้องอยู่ไสก็ต้องได้มาเด้
ได้มา กราบสักการะอย่างใกล้ชิดนะคะ
แต่อันนี้คือตัวอย่างของพระพุทธศาสนา
ก็ขอให้ตั้งจิต
มันเป็นแบบว่า
อธิษฐานขอพร เป็นบุญวาสนา
ต้นกำเนิดของศาสนาพุทธเลยก็ว่าได้
ที่พวกเราได้สักการะอย่างใกล้ชิดและพระอรหันตธาตุ
ไป
ไป
เว้าหลายกัน
ของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
ไปเฮาไปไส
เอานะ
และก็
ไปต่อแถวอยู่
รัฐบาลไทยเปิดโอกาสให้พี่น้องสปป.ลาว
นี่เขาประกาศ
ได้มากราบสักการะด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่จะต้องกลับก่อน 2 ทุ่ม
เขาให้อันพี่น้อง สปป. ลาวมากราบได้เด้อพี่น้อง อยู่ผู้ใดอยู่ไกลหรือว่าอยู่มุกอยู่ปากเซ
ฉะนั้นพี่น้องชาวอุบล ก็เปิดโอกาสให้พี่น้องชาวลาวเข้าสักการะ
อยู่สวอกสวรรค์ก็มาได้พี่น้อง
นี่คือเขาให้เปิดโอกาสให้เพื่อนบ้านเฮาได้สักการะ
ก่อนนะคะ จะได้กลับก่อนนะคะเพราะว่าต้องผ่านบอร์เดอร์พาส
เพราะว่ามัน
เพราะว่าต้องเฝ้ากลับด้าน
ไม่ได้มาง่ายๆใช่ไหมเออ ต้องกลับก่อน2 ทุ่มนะ
จ้า
เดี๋ยวร้านปิด
ค่ะพี่น้องประชาชน
จะได้
กินกาแฟอยู่
ที่ได้มาสักการะนะคะ
ก็อดตายแล้วค่ะ
ออกเวียนขวานะคะเวียนเทียนขวา
ไปทุกคน
แล้วก็ออกเลยนะคะมีประตูเดียวเปิดให้ออก
มีแต่แนมแล้วบ่ได้แนมกล้องเด้อเป็นแนมเบิ่งกัน บรรยากาศ
เสียงดังบ่ดังก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าผู้คนก็หลายจังซี่เนาะ
นะคะ ประตูด้านทิศตะวันออกนะคะ ก็คือด้านขวาของพี่น้องประชาชนด้านขวาของพระวิหาร
ไอ้ที่เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วทุกคนเนาะครับเนาะ
น้ำที่พี่กินน้ำอะไรนะ สีฟ้าๆน่ะ
บูฮาวายแก้วไม่มีแก้วหมด
กินยังไงอ่ะ
แก้วไม่มีปกติมีแก้ว
ค่ะพี่น้องประชาชนคะ ก็ขอความร่วมมือนะคะ
เราต้องเอาแก้วไป
ด้านหน้าไม่อนุญาตให้นั่งนะคะค่ะถ้ายังไงพี่น้องประชาชนอยากมานั่งสมาธิจะมีเก้าอี้รับรองนะคะอยู่ด้านหน้านี้นะคะด้านหน้าพระวิหารเก้าอี้รับรองตรงนั้นเลยค่ะ
เราก็ต้องเอากาแฟใช่ไหมนี่
คุณค่ะ เวียนจะเวียนรอบแล้วก็เวียนขวานะคะ
พระสงฆ์
แล้วท่านก็ออกทางทิศตะวันออกเลยค่ะไม่ได้เวียน3รอบนะคะ
แจกน้ำ
เวียนรอบเดียวค่ะ ขออนุญาตพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะคะพี่น้องมาเยอะมากนะคะขออนุญาตเวียนเทียนขวา แล้วก็ไปอ้อมด้านหลังพระวิหารแล้วก็ออกเลยนะคะเนื่องจากว่าการจราจรตอนนี้เริ่มแออัดมากนะคะก็ขอให พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือเปิดโอกาสให้พี่น้องที่อยู่ด้านนอกกำลังจะทยอยเข้ามาจำนวนมากนะคะ
คนเขาก็ได้น้ำมาแล้ว
ให้ได้สักการะ ในวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 13 พี่น้องสามารถเข้าสักการะได้
ไป
ตลอดเลย
เดี๋ยวเราสิพากันกลับก่อนเนาะจังได๋ก็
นะคะ พี่น้องอาจจะสงสัยว่า
ไปเบิ่งกันไปเว้ากันใหม่อยู่บ้านเฮาเพราะว่าตอนนี้เสียงมันก็ดังแฮงเนาะเฮาเว้าหลายก็บ่ได้เนาะไป
ทำไมอยู่นานไม่ได้ นะคะ เนื่องจากว่าการจราจรเยอะมาก
ทุกคน อันนี้ก็คือรูปภาพเนาะเป็น โทรทัศน์ LCD เนาะ อะไรนี่แหละทุกคนจำบ่ได้เขาสิถ่ายข้างนอกถ่ายทอดสดข้างในให้มาเบิ่งเนาะอยู่ข้างนอก ว่าเขาบ่ให้เข้าไปในเด้อทุกคน คนก็มาถ่ายรูปหลายคักพี่น้องอันนี้ก็คือ อ่า ก็คืออัฐิหรือว่ากระดูกของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธเราทุกคน บ่คิดบ่ฝันว่าสาวลาวสิได้มากราบไหว้เนาะ ครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน เพราะว่า บ่ได้มาโดนเนาะบ่ได้มาบ่แม่นบ่ได้มาบ่เคยมาเลย อันนี้ก็คือเขาเอามา อิหยังเฉลิมฉลองให้เจ้าอยู่หัวเนาะของประเทศไทยโอ้ก็เว้าบ่ถูกแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อตื่นเต้นแรง
เออแล้วก็บอกมันก็ดีของเราล่ะ
เบิ่งพี่น้อง จนว่าฮอดสิฮอด2 ทุ่มแล้วคนก็ยังมาหลายคักพี่น้องอู้
เดี๋ยว
คนหลายแรงพี่น้อง
เดี๋ยวโทรไปหาเรามั้ง
คนยังต่อแถวกันมาหลายหลายหลายเลย แบบ
เพิ่นเว้าอีหยังเพิ่นว่าอีหยัง
มาเรื่อยๆเลยทุกคน นี่ว่าปิด2 ทุ่มเด้คันปิด4 ทุ่มก็คนก็แฮ่งสิหลายกว่าเก่าอีกพี่น้อง ผู้ใดมาค่ำมาสายเนาะก็ยังทันอยู่เด้อ
Holy relic itself is Buddha. Because Buddha said that Dharma is the Buddha after my Mahaparinirvana. And later it was told that his Sarir Dhatu itself is the Dharma.
อันนี้ก็คือรถแห่ อัฐิหรือกระดูกของพระพุทธเจ้ามาเนาะทุกคน โอ้สวยงามมากเลยจัด แต่งกลีบกุหลาบด้วยดอกบัวพี่น้อง สวยมาก
ประกาศจากกองอำนวยการค่ะ คุณตานินนะคะ ชื่อจริงสุรินทร์
<laughs>
ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้กราบไหว้แล้วเนาะแล้วก็ใกล้ฮอดเวลาที่เขาจะปิดลงเนาะให้กราบไหว้เนาะก็คือเฮาได้มานี่ก็คือเป็นครั้งแรกของสาวลาวแล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่าอันสาวลาวคนนี้สิมีบุญ วาสนาได้มากราบมาไหว้เนาะ พระบรมะ อิหยังก่อนี่ดิจำบ่ได้คันเว้าอันนี้เนี่ยก็คือ ใช่ไหมในนี้ก็มีใช่ไหมอยู่ไหนล่ะ
พระบรมมหา ลิกธาตุนี่เลยนะเนาะทุกคนเนาะเฮาก็เว้าบ่ถูก
พระบรม มาสารีริกธาตุ หรือว่าอัฐิ หรือ กะโหลกของพระพุทธเจ้าเนาะทุกคน ก็ครั้งแรกเลยก็บ่คิดว่า บ่ฝันว่าสิได้มากราบไหว้เป็นบุญบารมีเหลือเกินทุกคนที่ได้มากราบไหว้ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้เนาะ
เดี๋ยวพาไปดูก่อน
อยากมากราบไหว้เนาะใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดูก่อน
เขาจะมีประวัติให้ดูด้วยนะทุกคน
ได้เดี๋ยวไปถ่ายตรงช็อตโทรศัพท์
เขาสิปิดแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิปิดคลิปเดี๋ยวก็สิอัดถ่ายนำหลังเลยก็ได้ทุกคน เดี๋ยวสิไปถ่าย ประวัติให้เบิ่งนำหลังเดี๋ยวก็สิถ่ายไปอ่านเองนำเนาะทุกคนเป็นแบบต้นกำเนิด ของ ชาวพุทธเฮาที่แบบว่าจุดศูนย์รวมเลยก็ว่าได้เนาะถ้าบ่มี พระบรม มหามาสาดีนี่ก็คือ ก็บ่มีชาวพุทธเฮาเนาะทุกคน เป็นบุญแฮงที่ได้มานี่ก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อน้องรัฐก็สิได้ปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กด Subscribe เนาะแล้วก็สามารถ สนับสนุนน้องรัฐได้สามารถกด Super Thanks เด้อทุกคน <laughs> อุ้ยตื่นเต้นเว้าหยังก็บ่ออกเลยเตรียมมาเว้าแบบบ่ท่องมาอย่างดีได้เทิงอันประวัติเพิ่นเกิดอยู่หั้นอยู่นี่เนาะได้เสียชีวิต เล่ามาเรียบร้อยแต่ว่ามาฮอดนี่ลืมเลยทุกคนจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องรัฐคือเก่าเด้อทุกคนพ้อกันคลิปหน้า EP หน้าบ๊ายบาย